ฮัลโหลนะครับฮัลโหลค่ะสวัสดีท่านด้วยครับผมนะครับผมคุณป้าจันเช่นเคยนะ วันนี้ครับก็จะมาบอกว่าผมเจอคนดังนะครับผมเขาคือใครรู้ไหมเขาคือ MonDEV นะครับผม คนดังนะครับนี่ฮะคนดังนะอันนี้ซึ่งตัวผมไปเจอมาเมื่อกี้ฮะ ขอโทษเมื่อกี้ที่ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันหลุดนะ นี่ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย MonDEV นะฮะเนี่ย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 นะครับเนี่ย MonDEV นะครับ เนี่ยอยู่แคนเพลย์นะฮะเนี่ยไม่รู้อ่ะ อันนี้คุณอาจจะไม่รู้นะอาจจะเป็นตัวปลอมก็ได้ ผมจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะฮะไปส่งคนนี้อะไรเอ้ยไม่ใช่ฮะ ผมจะไปด้วยผมเทปแล้วนะครับ เช่นอันนี้นะฮะ นี่ฮะดูฮะดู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  ดูฮะดูดู หรอ นี่ฮะดูฮะดูฮะ คลิปนี้อาจจะสั้นสักนิดเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าแค่จะบอกว่าผมเจอคนดังนะ นี่ฮะดูฮะดูฮะดูให้เต็มตานะครับผม นี่ฮะอือ MonDEV นะดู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 ได้ดูได้ดูดูดู ซูมซูมซูม เนี่ยไม่ใช่ดูได้นะครับผมนี่ฮะ โรซ่าโรซีอย่างฮะอ่านไม่ออกนะนี่ฮะคนดังฮะเคนเพลนะครับผม นี่ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเจอคนดังนะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับอย่าลืมกระทืบแม่กระทืบแม่ ให้ปุ่มแม่งพังเลยเลยอย่าลืมกดระฆังด้วยครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขออืมก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บโจ๊ะ